โอ้ยหนักมากหนักเครื่องเลยเนี่ย หนักเครื่อง โอ้มันไม่ใช่ของจริง
อื้อหือ
โอ้โห โอ้เป็นรอยถนนเลยนะครับ ไม่เกตแล้ว
อุ้ยขาด
เกตที่เดิมก่อน โอ้โหอีกเส้นหนึ่งด้วยอีกเส้นหนึ่งด้วย โอ้ อีกเส้นหนึ่งมียกล้อด้วยครับ มันก่อน โอ้มือลื่นเลยนะเนี่ย เวิร์ม กอกลงไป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  กอกลงไป มันก็จะมี เสียงปุดปิดปุดปิดด้วยแล้วนะครับ อีกนิดเดียว
ปิดได้ยัง ได้แล้วนะ
ลองดูกัน โอเค
เรียบร้อย ไปเล่นใหม่นะ
โอเคครับ